เขมรโวย ของกินของใช้แพงทุกอย่าง ขึ้นราคาหลายเท่า ไหนใครบอกแบนสินค้าไทยแล้วจะดีขึ้น หลังจากที่คนเขมรประกาศแบนสินค้าไทย เพื่อตอบโต้ไทยปัญหาเรื่องพิพาทชายแดน โดยเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา สมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้ออกมาตรการแบนสินค้าไทย โดยจะเปลี่ยนไปใช้สินค้าภายในประเทศ หรืออาจจะนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นแทน ซึ่งก็ผ่านมาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ชาวเขมรเริ่มโพสต์ระบายเรื่องสินค้าที่แพงขึ้น โดยสินค้าภายในประเทศราคาแพงขึ้นหลายเท่า บ่นชาวเขมรว่าเอาเปรียบกันเอง ซึ่งต้นเรื่องของวันนี้มีอินฟลูเอนเซอร์ชาวเขมรชื่อฮอนสาลี่ ได้ทำคลิปบ่นเรื่องสินค้าที่ราคาแพงขึ้น โดยกล่าวว่า คนเขมรเหมือนกันแท้ๆ อย่าทำนิสัยชอบขึ้นราคาสินค้าตอนมีวิกฤต พร้อมทั้งบ่นและตำหนิพ่อค้าแม่ค้าที่ขายสินค้าราคาแพงขึ้น หลังจากเขมรแบนสินค้าไทย ของกินของใช้หลายชนิดราคาแพงขึ้น 3-5 เท่า ซึ่งถ้าเป็นสินค้าไทยที่ค้างในเขมรก็ยิ่งราคาสูงขึ้น โดยคลิปต้นโพสต์มียอดเข้าชมคลิปมากกว่า 1.1 ล้านครั้ง มียอดกดไลค์มากกว่า 80,000 ไลค์ คอมเมนต์มากกว่า 2,000 และกดแชร์มากกว่า 15,000 ครั้ง ซึ่งดูจากยอดเข้าชมยอดกดไลค์กดแชร์แล้ว ปัญหาสินค้าแพงในเขมรน่าจะวิกฤตมาก ทั้งที่เพิ่งประกาศแบนสินค้าไทยอย่างเป็นทางการเพียง 3 วันเท่านั้น โดยชาวเขมรจะกล่าวถึงเรื่องราคาสินค้าที่แพงขึ้นอย่างไรกันบ้าง เราไปฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาว่าคิดเห็นกันอย่างไร กับราคาสินค้าที่แพงขึ้น โดยความคิดเห็นแรกได้กล่าวว่า ตอนนี้สินค้าท้องถิ่นสินค้าภายในประเทศได้โปรดอย่าฉวยโอกาสขายแพงเลยนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อยากใช้ของที่ผลิตในประเทศแต่มันแพงไปหน่อย ถ้าราคาถูกลงบ้างก็ดี ของบ้านเรามันแพงเกินไป ตอนนี้สินค้ามีแต่ราคาเพิ่มขึ้นทุกวัน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พอปิดด่านสินค้าไทยก็ขาดแคลน สินค้ากัมพูชาก็ราคาขึ้นจนแพงเกินไป คนเขมรไม่ช่วยคนเขมรเลย มีแต่คนฉวยโอกาส ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ของแพงขึ้นก็ไม่เป็นไร บ้านผมยังมีต้นกล้วย ไม่มีเนื้อกินก็กินปลาเขมร ต้นกล้วยน่าจะไม่ได้เอาไว้กินนะครับ คนเขมรน่าจะเอาไว้วิ่งชน ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า สบู่ของไทยที่ใช้อาบน้ำล้างหน้า 2,000 เรียว แต่ของเรา 25,000 เรียว และพวกเราคนจนจะเอาเงินที่ไหนซื้อ ควรเลือกอันไหน ช่วยผลิตสินค้าราคาที่เหมาะสมให้คนจนได้ใช้ด้วย ราคาสบู่ขึ้นจาก 2,000 ไป 25,000 เรียว เมื่อเทียบกับราคาเงินบาท ก็คือขึ้นจากราคา 16 บาท ไปที่ 202 บาทนะครับ แพงจริง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ขอร้องพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าอย่าขึ้นราคาสินค้า เพราะเหตุผลว่าปิดชายแดนเลย พวกเครื่องเทศส่วนใหญ่ก็ผลิตภายในประเทศเราเองแท้ๆ แต่พอมีปัญหาเกิดขึ้นทีไร ราคาก็ขึ้นกันทุกที ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สินค้าขึ้นราคาแรงมาก ทั้งผักปลาเนื้อ มันแพงมากจนไม่กล้าซื้อกิน มันขึ้นราคาทุกที่เลย คนเขมรเราคิดอะไรอยู่ทำไมขึ้นราคาแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า สินค้าที่ขึ้นราคาส่วนใหญ่มันเป็นของไทย ดังนั้นถ้ามันขึ้นราคาเราก็ต้องเลิกใช้ ของดีถ้าขาดแคลนราคาก็ขึ้นเป็นปกติครับ บอกว่าไม่ใช่ของไทย แต่สินค้าไทยที่เหลือในเขมรราคาขึ้นเอาขึ้นเอา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถึงของเขมรจะแพงกว่า แต่ฉันก็สนับสนุนนะ แต่อย่าให้สินค้าราคาแพงเกินไปก็พอ ถ้าลดราคาลงได้บ้างก็คงจะดีขึ้น แต่ไม่เอาสินค้านำเข้าจากไทยและเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ก็สินค้าทุกอย่างขึ้นราคาหมด แล้วจะให้คนขายตั้งราคาสินค้ายังไง ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ตอนนี้สินค้าจะขึ้นราคาอีกแล้วนะพี่น้อง รีบซื้อตุนไว้ก่อนเลย ที่สำคัญคือทางเข้าออกสินค้าถูกปิดแล้ว ความคิดสมเป็นชาวเขมรจริงครับ สินค้ามีน้อยแล้วยังแนะนำให้กักตุนสินค้ากันอีก พอของขาดตลาดราคาก็ขึ้น งานไม่มีเงินก็ฝืด ราคาสินค้าก็เฟ้อ อีกไม่นานเศรษฐกิจก็พัง ต้องถามว่าเอาอะไรคิด ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ต้องซื้อไข่ตุนไว้ก่อนเลย ไข่เป็ดตอนนี้เริ่มขึ้นราคาแล้ว เห็นในตลาดขายฟองละ700เรียว ไข่เขมรราคาฟองละประมาณ5บาท60สตางค์นะครับ แต่เขาไม่ได้ระบุว่าไข่ไซส์ไหนที่ขายราคานี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ของทุกอย่างขึ้นราคา แต่ตอนนี้ราคาเกลือยังคงปกตินะแน่เกลือนำเข้าจากไทยก่อนปิดด่านหรือเปล่าครับเนี่ย อาหารแพงไม่เป็นไรข้าวต้มเกลือยุคพลพตยังดังเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า พอซื้อสินค้านำเข้าก็พากันบ่นกันว่าทำไมซื้อแต่สินค้าต่างประเทศ คนขายของบางคนก็นิสัยไม่ดี เวลาที่มีงานจัดงานประเพณีก็มักจะขึ้นราคาตลอด ไม่อยากจะด่าเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ตอนนี้แห่กันขึ้นราคาสินค้าเรื่อยๆแล้ว ช่วยขายกันราคาปกติเถอะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สินค้าที่ขึ้นราคา มันจำเป็นต้องใช้ทุกอย่าง เป็นการฉวยโอกาสของพ่อค้าด้วย เพราะมีความต้องการสูง ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ผมขอถามหน่อยเถอะ ก่อนจะเกิดสงครามเขมรเคยประกาศว่าโควิดมันกลับมาแล้ว แล้วตอนนี้โควิดหายไปไหน หรือเพราะว่าโควิดกลัวสงคราม ทั้งสินค้าแพงค่าแรงต่ำแล้วซ้ำเติมด้วยโควิดอีก บันเทิงแน่ๆครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เกลียดนิสัยแบบนี้จริงๆ ทุกสินค้าเลยเขมรกันเองนี่แหละ ชอบทำนิสัยขึ้นราคาสินค้าตอนที่มีวิกฤต ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พอของจากไทยเข้ามาไม่ได้ ก็ทำให้ราคาสินค้าในกัมพูชาแพงขึ้น พอสินค้ามันแพงเกินไป คนก็ไม่อยากซื้อ แล้วก็อย่ามาพูดว่าเขมรด้วยกันไม่ช่วยกันซื้อ เพราะสุดท้ายทุกคนก็เดือดร้อนเหมือนกันแหละ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า คนเขมรเราควรแก้นิสัยที่ไม่ดีนี้เสียที เอาแต่ขึ้นราคาสินค้ากันตามใจชอบ เลยมีแต่สินค้านำเข้าเต็มไปหมด ทำแบบนี้เศรษฐกิจมันไม่เจริญ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พวกที่มันขายของแบบนั้นไม่ใช่คนเขมรที่ดีหรอก พวกมันจะพังพินาศไปจากประเทศกัมพูชาในไม่ช้า พวกมันมีแค่หยิบมือเดียวเท่านั้น ทำอะไรไม่ได้แช่งเลยครับ กมีขแม่ไอ้ขโมยขเมนไอ้ขโมยหัวเคน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ขอร้องพี่น้องอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าและสิ่งต่างๆเลยโปรดช่วยกันในนามของชาติพันธุ์เดียวกัน รักและสามัคคี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองคนเขมรทุกคน ราคาสินค้าแพงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ งานนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า อะไรก็ตามที่เราเคยขายเท่าไหร่ เราก็ขายเท่าเดิมเถอะ อย่าขึ้นราคากันเลย อย่าฉวยโอกาสรู้จักสงสารกันบ้าง ทุกอย่างมันเป็นอุปสงค์อุปทาน มีความต้องการซื้อ มีความต้องการขายทำให้นึกถึงหน้ากากอนามัยช่วงโควิดระบาดหนัก ราคากล่องละเป็นพันก็มีคนซื้อนะครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ขอวิงวอนพี่น้องเกษตรกรชาวเขมรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อค้าคนกลางโปรดอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาผลไม้ผักและสินค้าเกษตรทุกชนิดเพื่อคนเขมรของเราทุกคนเขมรช่วยเขมรเขมรสามัคคีเขมรรักเขมร ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนเขมรก็มีนิสัยแบบนี้แหละชอบเหยียบย่ำคนเขมรด้วยกันหน่วยงานท้องถิ่นต้องดำเนินการตามกฎหมายแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ประชาชนชาวเขมรเราบางคนก็เป็นแบบนั้นจริงๆสินค้าเขมรพอคนเขาไม่ซื้อก็บอกว่าเขาไม่สนับสนุนของเขมรแต่กลับไม่มองที่การกระทำของตัวเองที่ฉวยโอกาสขึ้นราคาเอารัดเอาเปรียบคนเขมรด้วยกัน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ของร้านไหนขึ้นราคาก็ถ่ายรูปหน้าคนขายแล้วโพสต์ไปเลยให้ลูกหลานคนเขมรด่าให้วุ่นวายให้หมดเลยไอ้พวกฉวยโอกาส ไม่รู้ว่าที่เขมรมีกฎหมายรปภคอมเหมือนไทยหรือเปล่าเพราะมันผิด PDPA เต็มๆความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พอเขาไม่ซื้อก็ไปโทษว่าเขาไม่ช่วยซื้อของที่ผลิตในประเทศทั้งๆที่ตัวเองแอบขึ้นราคาจะเอาแต่กำไรตลอด ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เมื่อก่อนบอกว่านำเข้าผักและผักเขมรขายไม่ออกตอนนี้พอปิดด่านให้ผักเขมรขายออกกลับขายเกินราคาอยู่ทุกวันตอนเขายังไม่ปิดด่านกิโลละแค่ 2,000 เรียวพอเขาปิดด่านขึ้นไป 6,000 เรียวแล้วจะหวังอะไรได้อีกตอนนี้ถ้าเขมรยังหากินกับเขมรกันเองแบบนี้ปลาเนื้อที่เคยขายกิโลละหมื่นกว่าตอนนี้ขึ้นไป 2-3 หมื่นแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกินอีก จาก 2,000 เรียวขึ้นไป 6,000 เรียวก็คือขึ้นจากกิโลละ16 บาทไป48 บาทนะครับนี่ขนาดช่วงหน้าฝนผักราคาถูกถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหรือหน้าแล้งของจะแพงกว่านี้อาจจะทำให้มีคนเครียดจนวิ่งชนต้นกล้วย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พ่อค้าแม่ค้าคนไหนใครก็ตามที่ขายของขึ้นราคาขอให้ถูกสาปให้โดนกระสุนปืนสยามตายห่าตายโหงไปเลย อ้าวสยามไม่เกี่ยวนะครับจะวิ่งชนกระสุนก็ได้แต่อย่ามาวิ่งชนต้นกล้วยฝั่งไทยก็พอตอนนี้ปลูกไม่ทัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พอแพงไปเขาไม่ซื้อก็โวยวายว่าคนเขมรด้วยกันเองไม่สนับสนุนเกษตรกรรมในประเทศแล้วต่างชาติที่ไหนจะมาซื้อของเรานอกจากคนเขมรด้วยกันเองไม่ได้จะไม่ให้กำไรแต่ขอให้ตั้งราคาให้พอเหมาะพอควรเถอะ ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า แตงกวาแตงโมจากกิโลละ 3,000 เรียวขึ้นไป 5,000 เรียวของกินของใช้ขึ้นทุกอย่างนี่แหละถึงได้บอกว่าคนเขมรชอบเอาเปรียบกันเองตอนเดือดร้อนอยากให้ผู้นำของเราช่วยดูแลอย่าให้คนขายของขึ้นราคาสินค้า ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เหตุผลที่เขานำเข้าสินค้าต่างประเทศเข้ามาก็เพราะเราขายแพงและคนขายบางคนชอบฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าแบบตอนนี้แหละ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อ้างว่าเขมรรักเขมรแต่สินค้าเขมรกลับแพงกว่าสินค้านำเข้าซะอีก ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เพราะคนเขมรทำแบบนี้มันจึงทำให้คนประเทศอื่นดูถูกเราได้จำได้เมื่อก่อนมีเรื่องปิดชายแดนเหมือนกันปลากระป๋องกระป๋องละ1,000 เรียวขึ้นไปถึง 5,000 เรียวเลย ก็ไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับที่ปลากระป๋องราคา8 บาทแต่ขึ้นไป40 บาทเพียงแค่ปิดด่าน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ตอนนี้ผักผลไม้แพงแค่ในเมืองเท่านั้นในชนบทไม่แพงเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พอหยุดนำเข้าผักเข้ามาปุ๊บผักทางเราก็ขึ้นราคาปั๊บเลยถ้ายังขายราคาปกติหรือขึ้นราคานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่นี่ขึ้นหลายเท่าฉวยโอกาสกับคนเขมรด้วยกันเองพอสินค้าประเทศอื่นเข้ามาขายถูกกว่าก็บ่นว่าไม่สนับสนุนสินค้าเขมรก็เพราะคนเขมรเอาแต่ฉวยโอกาสแบบนี้ไงเมื่อถึงเวลาได้เปรียบก็กอบโกยเอาอย่างเดียว และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับได้กล่าวว่า ฉันซื้อยาสีฟันแค่หลอดเดียว แต่ราคาขึ้นเยอะมาก ฉันจึงถามคนขายว่าทำไมราคาไม่เหมือนเดิม คนขายบอกว่าไม่ใช่เขาหรอกที่ขึ้นราคา คนไทยต่างหากที่ขึ้นราคา ไทยเขาปิดประเทศแล้ว สินค้าถึงได้ขึ้นราคาแบบนี้ ฉันได้แต่ยิ้มแล้วก็ต่อรองราคาให้ได้เท่าเดิม แต่เขาก็บอกว่าขายไม่ได้หรอก เพราะเขาขึ้นราคาแล้ว ต้องยอมรับว่าสินค้าไทยหมุนเวียนอยู่ในตลาดกัมพูชาเยอะมาก และชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ใช้มาโดยตลอด มันไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยในอดีต คำถามคือ ไทยขึ้นราคาจริงๆ หรือคนขายอยากได้กำไร เพราะสถานการณ์บ้านเมืองกำลังผันผวน หรือเพราะคนขายกลัวว่าไม่มีสินค้าไทยมาขายต่อ เลยรีบขึ้นราคา ยังไงก็ไม่ควรขึ้นราคาสินค้าแบบนี้ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นพวกฉวยโอกาส เพราะของใช้ไม่ได้นำเข้าวันนี้ แล้วขายพรุ่งนี้เหมือนผักผลไม้นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเขมรต่อปัญหาของแพงที่กำลังเป็นประเด็นในเขมร หลังจากที่กัมพูชาประกาศปิดชายแดน ประกาศแบนสินค้าไทย กลับเกิดปัญหาของกินของใช้แพงในเขมร จากที่สังเกตของกินของใช้ขึ้นราคาประมาณ 3 เท่าตัว ด้วยค่าแรงเขมรที่รัฐบาลเขมรอ้างว่ากำหนดรายได้ขั้นต่ำวันละ 236 บาท มันไม่ได้จริงนะครับ คนเขมรเขาบอกว่าได้จริงเพียง 80 ถึง 120 บาทเท่านั้น เพราะถ้าค่าแรงตามรัฐบาลเขมรกำหนดมันไม่มีใครจ้าง เมื่อค่าแรงถูกของกินของใช้แพง ไทยไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเขมรเลยครับ อยู่เฉยๆ ไม่ต้องสนใจการยั่วยุใดๆ ปล่อยให้เขมรโวยวายไปเองฝ่ายเดียว แล้วไม่นานประชาชนเขมรจะรู้ซึ้ง และรู้ว่าพวกที่สร้างปัญหาที่แท้จริงให้คนเขมรคือใคร
Hey, Emily.
Here I come.